ลา ลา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  บอกบอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่าง ที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าดีดีที่เคยไม่มีมาแต่วันนี้มีเธอคงดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสระบุรีเคเบิลทีวีทุกท่านค่ะวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเห็นถึงความสามารถของน้องๆต้องบอกว่าเครื่องที่เห็นอยู่ขณะนี้ท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเครื่องโทรแจ้งการทำงานของเครื่องซักผ้าด้วยระบบ RFID ค่ะระบบ RFID คือระบบอะไรคือระบบซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบคีย์การ์ดในปัจจุบันค่ะและความสามารถพิเศษของเจ้าเครื่องตัวนี้เขาบอกว่าสามารถใช้กับเหรียญตั้งแต่เหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทรวมไปถึงแบงค์ที่เรามีในปัจจุบันสะดวกรวดเร็วกว่าเครื่องซักผ้าในปัจจุบันที่รับเฉพาะแค่เหรียญสิบและจุดขายของเจ้าเครื่องนี้ก็คือสามารถใช้ระบบคีย์การ์ดมาเป็นการสั่งได้ด้วยค่ะที่สำคัญได้รับทั้งรางวัลระดับประเทศถึงสองรางวัลและรางวัลระดับนานาชาติหนึ่งรางวัลวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่นี่ค่ะมารู้ถึงความสามารถของน้องๆในจังหวัดสระบุรีรวมไปถึงแนวคิดของเจ้าเครื่องนี้มาที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีความสามารถของน้องๆเหล่านี้สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยสร้างชื่อเสียงให้กับที่จังหวัดสระบุรีและประเทศไทยอย่างไรช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเห็นในส่วนของทั้งน้องๆซึ่งมีแนวคิดกับเจ้าเครื่องนี้อย่างไรรวมไปถึงอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะมีการต่อยอดให้กับน้องๆเหล่านี้และไปชนะเลิศทั้งระดับประเทศและระดับนานาชาติอย่างไรช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปเห็นความสามารถของเจ้าเครื่องนี้รวมไปถึงน้องๆก็จะสาธิตให้ดูด้วยค่ะความยากง่ายอย่างไรและเจ้าเครื่องนี้สามารถเป็นจุดขายในอนาคตได้อย่างไรบ้างติดตามได้ในช่วงหน้ากับสาระน่ารู้ค่ะ
บอกบอกที่ว่าฉั นฝันไปหรือเปล่า จากที่เคยเหงาวันนี้ได้กอดและมีเธออยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ในนาทีนี้เหมือนมีบางอย่าง ที่เริ่มทำให้ฉันได้มั่นใจกว่าที่เคยรู้สึกลึกๆกับใคร รู้ตัวหรือเปล่า เธอสวยเกินกว่า ที่ฉันจะปล่อยรักเราให้ห่างให้เธอรู้ว่าดีดีที่เคยได้มีมา แต่วันนี้มีเธอคนดีได้มากกว่า วันที่มีแต่เราไม่มีใคร ถ้าอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาฉันจะพาเข้าไป หากหากมีวันไหนที่เธอไม่อยู่ อยากให้เธอรู้ว่าทุกๆวันฉันมี
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ในช่วงของสาระน่ารู้ค่ะต้นรายการพาท่านผู้ชมไปเห็นภาพบรรยากาศความสามารถของน้องๆแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีค่ะซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงระดับประเทศและก็สร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความสามารถแนวคิดและความเป็นไปได้จริงของสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ซึ่งน้องๆสามารถผลิตสิ่งนี้ขึ้นมาและก็ส่วนหนึ่งสร้างชื่อเสียงอย่างไรวันนี้เรามาที่นี่ค่ะจะมาพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดภายใต้เครื่องโทรแจ้งการทำงานเครื่องซักผ้าระบบ RFID ได้รับรางวัลอย่างไรแล้วก็เป็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการเกี่ยวกับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติหรือว่าหยอดเหรียญด้วยค่ะวันนี้รางวัลทั้งหมดตั้งอยู่ณที่นี้แล้วรวมไปถึงวันนี้แขกร่วมรายการกับเบียร์ทั้งห้าท่านนั่งอยู่กับเบียร์ณที่นี้แล้วค่ะเริ่มจากท่านแรกค่ะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำน้องๆท่านแรกอาจารย์สุรศักดิ์ผาสุขรูปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งถัดมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์พีรพงษ์กันเขียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และน้องๆซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยซึ่งท่านแรกนะคะน้องภูมิหรือว่านายธรรมรงศิลป์พันธรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะน้องวัฒนยูอินทรประเสริฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และท่านสุดท้ายค่ะน้องปกรณ์มีคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งทั้งห้าท่านนี้ช่วยกันค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าช่วยกันทำให้เจ้าเครื่องที่ตั้งอยู่ด้านหลังเราสามารถสร้างชื่อเสียงระดับประเทศแล้วก็สร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติอย่างไรขออนุญาตคุยกับอาจารย์สุรศักดิ์ก่อนละกันสร้างชื่อเสียงระดับระดับประเทศภายในประเทศได้รับรางวัลอะไรคะอาจารย์
เอ่อได้รับรางวัลคือเริ่มจากจังหวัดก่อน
ค่ะเป็นตัวแทนระดับจังหวัด
ใช่ครับ
ค่ะไปแข่ง
แล้วไปแข่งระดับภาคนะครับแล้วก็ได้ไปแข่งระดับภาค
ระดับชาติต่อไป
นะครับแล้วก็ชนะเลิศมาแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของอาชีวะ
ไปแข่ง
ไปประกวดต่างประเทศ
มีรางวัลล่าสุดนี่คือที่ประเทศ
ประเทศไต้หวัน
ไต้หวันเป็นการประกวด
ประกวดสิ่งประดิษฐ์ ของทั่วประเทศทั่วคือทั่วโลกเลยครับ
อืมเขาส่งกันมา
เขาส่งกันมาประกวดครับ
โอ้โหงั้นเราก็ต้องไปเผชิญ
เราก็เป็นตัวแทนประเทศไทยเป็นตัวแทนของอาชีวะ
ค่ะก็เลยส่งตัวแทนคือน้อง น้องน้องภูมิไป
ครับ
งั้นก่อนอื่นขออนุญาตคุยถึงเจ้าเครื่องนี้ชื่อมันเต็มๆคือยาวมากคือชื่ออะไรนะลูกน้องภูมิ
เครื่องโทรแจ้งการทำงานเครื่องซักผ้าระบบ RFID ครับ
เห็นบอกว่าเป็นเป็นแนวคิดมาจากหนูด้วย
ครับผม
มันมีที่มาที่ไปยังไงครับขอถามเป็นความรู้สำหรับพี่เดียและท่านผู้ชมเพราะทุกคนต้องประสบเหมือนกัน
ครับ ก็คือ ผมเช่าหอพักอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้เวลาจะซักผ้าก็เกิดปัญหาก็คือ จะซักแต่ละทีก็ต้องหาเหรียญสิบต้องไปแลกครับ
ต้องเป็นเหรียญเดียวคือเหรียญสิบบาท
ใช่ครับ ใช่ครับบางทีเลิกเรียนดึกๆไปก็ไม่มีที่แลกเหรียญแล้วครับก็เลยเกิดปัญหาก็ได้แนวคิดตรงนี้มาครับ
อืม
ก็ทำยังไงจะให้สะดวกต่อผู้ใช้มากที่สุดนะครับ
ควรจะเป็นเหรียญอื่นก็ได้ถ้าเรามี
ครับ ก็คือก็เลยมีแนวคิดว่าใช้ได้ทุกเหรียญแล้วก็ทุกธนบัตรทุกทุกใบ
ทุกใบที่มีอย่างเหรียญบ้านเราก็จะมีเหรียญหนึ่งบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบนี่มันใช้ได้อยู่แล้ว
ครับ สองบาทห้าบาท ครับ
แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย
ครับ ได้
แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันไม่ต้องพูดถึงมันเนาะ
ครับผม
<laughs> อยากให้ได้ใช้ทุกเหรียญแล้วก็แบงค์ทุกประเภท
ครับ เพื่อเพื่อความสะดวกครับแล้วก็ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเป็นคีย์การ์ดเพราะว่าตามอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะมีคีย์การ์ดที่เข้าออกประตู
เพื่อความปลอดภัยส่วนหนึ่ง
ใช่ครับก็เลยเอาแนวคิดตรงนี้คือมาประยุกต์ใช้กับเครื่องก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นบัตรที่มาใช้เครื่องซักผ้าได้
อ๋อคือถ้าเป็นระบบคีย์การ์ดก็สามารถใช้กับเครื่องตัวนี้ได้เพราะว่าระบบ RFID คือระบบคีย์การ์ด
คีย์การ์ดใช่ครับ
ไม่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> เลยไม่รู้ก็เลยเป็นแนวคิดส่วนหนึ่งเกิดจากการอยู่หอแล้วมาปรึกษาอาจารย์ยังไงลูกว่าอาจารย์ครับผม
ครับ
อยากทำแบบนี้หรือว่าตอนนั้นมีการประกวดทุกปีอยู่แล้ว
ก็มีการประกวดก็เลยมีแนวคิดตรงนี้ขึ้นมาก็เลยนำมาปรึกษาอาจารย์ว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมอะไรแล้วก็ได้ผลิตเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมาครับ
อืม ค่ะอาจารย์ไพวงศ์ขออนุญาตถามนิดนึงว่าพอน้องมาปรึกษาอาจารย์พีรพงศ์ให้แนวคิดยังไงกับเขาว่าเอ้ยโอกาสมันเป็นไปได้จริงนะมันทำได้จริง
อ๋อทีนี้ก็มาดูความเป็นไปได้ใช่ไหมครับแล้วก็ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะเลือกใช้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
นี่สำหรับ เจ้าเครื่องนี้คือเราส่งประกวดครั้งแรกคือเกี่ยวกับการประกอบอาชีพเพราะฉะนั้นวัสดุอุปกรณ์เนี่ยต้องหาได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกด้วยใช่
อืม หาได้ง่ายราคาถูกอันนั้นคือส่งประกวดตอนแรกๆค่ะ
ตอนแรกๆใช่ครับทีนี้ก็ ให้แนวคิดไปให้นักศึกษาศึกษาในอุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไรนี้ที่เราจะมาประกอบกันเป็นเจ้าเครื่องนี้
อืมก็เลยให้เป็นแนวคิดว่าเขาให้เขาไปคิดมา
ครับ
ครับผม
หาวัสดุในท้องถิ่นก็เลยจัดเป็นทีมเหรอลูก
ครับก็รวมกลุ่มกับเพื่อน
รวมนี่เลือกสองคนนี้มาเพราะอะไร
ๆอ๋อก็
เลือกเลือกประกรณ์กับวัฒนยูมาเพราะอะไร
ก็เป็นเพื่อนกันด้วยครับแล้วก็สนิทกันแล้วก็ทำงานด้วยกันได้ดี
สนิทกันด้วย งั้นพี่ขออนุญาตถามเพื่อน
ได้
วัฒนยูครับตอนที่ตอนที่ทำโรงศิลป์มาบอกเนาะว่าเราอยากทำเครื่องเนี้ยคิดว่ามันน่าเป็นไปได้ไหม
ก็คิดว่าเป็นไปได้ครับเพราะว่า
เออ
คือเนื่องจากบ้านเราอ่ะยังไม่มีเครื่องนี้ที่แบบว่าใช้ได้ทุกเหรียญใช่ไหมครับ
อืม
แล้วมันแบบสะดวกสบายอ่ะถ้าสมมุติว่ามันใช้ได้จริง
ค่ะแล้วก็ยิ่งเป็นระบบคีย์การ์ดด้วย
ครับผมก็คือหอพักอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วแล้วถ้าสมมุติ
ใช่ครับ
เออ
ว่าเอาตังค์เก็บไว้ในคีย์การ์ดได้คือเราไม่จำเป็นต้องพกตังค์มาซักผ้า
เออแต่ว่าระบบคีย์การ์ดมันสามารถเหมือนเติมตังค์เหมือนเหมือนบัตรทั่วไปที่เขามีอย่างเซ
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ครับ
เว่นโลตัสหรืออะไรที่เขามีแบบนี้ใช่ไหมลูกแล้วปรึกษากันนานไหมกว่าจะออกมาเป็นวัสดุท้องถิ่นที่ที่เราทำกันปกรณ์วัฒนยูแล้วก็ธำรงศิลป์คุยกันนานไหมลูก
ก็ พอสมควรครับเพราะว่าต้องหาศึกษาอุปกรณ์ที่จะต้องมาปรับใช้ครับ
อืมแล้วปกรณ์มีส่วนอะไรในทีมบ้างตอนที่ทำแรกๆ
ก็คือมีแนวคิดร่วมกันคือในการ ว่าการทำงานการใช้การวางแผนที่ว่าจะในการทำเครื่องนี้ครับว่าควรทำงานทำอย่างไร
แล้วมันยากไหมลูก
ก็
ยาก
ยากพอสมควรครับ
มาขอคำปรึกษาอาจารย์ทั้งสองท่าน
ใช่ครับ
อาจารย์ให้แนวคิดกลับไปคือวัสดุท้องถิ่นแล้วพอไปประกวดระดับจังหวัดแล้วเนาะเราก็ชนะใช่ไหม
ครับ ชนะครับ
พอไปแข่งระดับภาคมันต่างกันไหมคะอาจารย์เจ้าเครื่องนี้อาจารย์ในส่วนของอาจารย์สุรศักดิ์ถามก่อน
ก็
คือสิ่งที่เด่นที่สุดของการประกวดศิลป์คือไม่มีแปลกใหม่
อื
นะครับอันนี้ที่เราทำนี้ก็คือเครื่องซักผ้าที่ใช้ระบบ
ม
RFID ในประเทศไทยตอนนี้ไม่ผมบอกไปเลยไม่มี
มีเครื่องนี้เครื่องเครื่องเดียวเครื่องแรก
เครื่องเดียวครับ ใช่ครับ
แล้วจุดขายของมันเมื่อกี้คุยกับอาจารย์พีรพงศ์อาจารย์บอกว่าพอซักผ้าเสร็จมันโทรบอกเราได้ด้วยอ่ะ
ครับ
จริงเหรออาจารย์
จริงครับ
ท่านผู้ชมคะระบบนี้นอกเหนือจากจะใช้เหรียญทุกประเภทแบงค์ทุกประเภทเป็นระบบคีย์การ์ดได้แล้วพอซักเสร็จมันแจ้งเรากลับมาที่โทรศัพท์
ครับ
ครับผม
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อันนี้คือขึ้นอยู่กับการเขียนเขียน
อัตโนมัติ
เขียนโปรแกรม
เขียนโปรแกรมใช่ไหมลูก
โปรแกรมครับผม
ไอเดียเจ๋งมากอ่ะแล้วมันทำได้จริงพอไปประกวดระดับภาคตอนนั้นให้ไอเดียน้องๆว่าไงคะ
ครับก็ ทำ ก็
อาจารย์ธีระอาอาจารย์มงศิลป์ลูก
ก็ อ่า ก็คือตอนผมซักผ้าที่หอแล้วทีนี้คือผมจะไปซักเนี่ยมีคนซักอยู่แต่เครื่องมันเสร็จแล้ว
แต่เขายังไม่มาเอาผ้า
แต่เขาไม่มาเอาสักทีครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนบางทีลงมาแล้วเครื่องก็ยังไม่เสร็จ
เพราะบางทีเราดูไว้ห้าสิบแปดแต่บางทีกว่ามันจะหมุนกว่ามันจะปั่นกว่าจะคำนวณแบบจาก
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นอยู่
จำนวนผ้าอะไรด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำด้วยถ้าน้ำไหลน้อยมันก็จะเสร็จช้า
อ๋อ อ๋อก็ยิ่งล่นแบบว่าถอยช้าไปอีกอะไรก็เลยเป็นปัญหาว่าเราจะมาซักต่อก็ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่
ใช่ครับ
เลยต้องทำเป็นระบบโทรแจ้งเตือนให้เราด้วย
ใช่ครับแจ้งเตือนก็คือเมื่อแบบถ้ามีการซักเสร็จแล้วก็ให้มาเอาผ้าได้แล้วคนต่อไปจะซักได้ก็เพิ่มผลผลิตได้เพิ่ม
อืม อืม แล้วตอนที่ไปแข่งระดับภาคกลางที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะเมื่อปีการศึกษา
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตอนนั้นไปประกวด คือมันก็ภาคกลางก็หลายจังหวัดเนาะเราชนะเพราะอะไรเคยเคยเคยทราบไหมครับ
ใช่ครับ อ๋อมันเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่ครับ
แปลกใหม่
ใช่
และอาจารย์คิดว่าเราเราที่เราได้รางวัลอาจารย์ก่อนแล้วกันค่ะอาจารย์เนยก่อนแล้วกัน ที่เราได้รางวัลเพราะอะไร ในระดับภาคนะ
ก็อย่าง อ่าก็คืออย่างแรกคือความโดดเด่นของตัวชิ้นงานใช่ไหมครับ ทีนี้เรามีความแปลกใหม่ก็คือมันยังไม่มีใช้ในเมืองไทย แล้วก็ต่างประเทศเองก็ยังไม่มีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วอย่างที่สองคือสามารถนำไปใช้งานได้จริง
ค่ะ อืม
สามารถให้ผู้ประกอบการหรือคนในชุมชนเนี่ยประกอบอาชีพได้ด้วย อันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ได้รับรางวัลมา
ค่ะ ค่ะอาจารย์สุรศักดิ์ไปกับน้องไหมคะแข่งระดับภาค
ไปด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นลูกๆเราไปประกวดโอ้โหหลายจังหวัดสิบสิบกว่าได้เนาะ
สิบห้า
สิบห้า
ประมาณภาคกลาง
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างอาจารย์
ก็ให้กำลังใจเขาก็คือ พยายามแบบคือของเราของเรามีคุณภาพใช่
ของเรามันเจ๋งอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับก็คือพยายามนำเสนอนะครับของเราให้มันดีที่สุดนะครับโชว์ความสามารถของเราที่ดีที่สุดนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม อืม เอาศักยภาพที่เรามีเพราะว่า
ใช่ครับ
ครับ
ผลงานเราโดดเด่นอยู่แล้ว
เราโดดเด่นอยู่แล้ว
ตอนไปแข่งระดับภาคไปสามคนธนงศิลป์วัฒนยูปกรณ์ช่วยกัน present ยังไงบ้างลูก
เอ่อ present ก็ดึงความสามารถของเครื่องออกมาให้ให้เต็มที่ครับ
กดดันไหม
ก็กดดันเล็ก
ตื่นเต้น
ครับเพราะกรรมการก็หลายคน
อืม
ครับ
วัฒนยูละลูกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคิดไหมว่าของเรามันเจ๋งว่าอะไรอย่างเงี้ยคิดไหม
คิดครับก็มีลุ้นอยู่ครับ
แล้วเรา มีลุ้นด้วยแล้วตอนนั้นกดดันไหมเราลูกเพราะว่ามันสิบห้าจังหวัดนะ
ครับ ก็กดดันอยู่ครับ
บอกตัวเองยังไง
ก็ คือ เรียกสมาธิครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ช่วงนั้นกำลังสั่นด้วย
<laughs> เพราะว่ามันมีทีมอื่นอีกเยอะใช่ไหม
ใช่ เยอะมาก
แล้วก็เป็น
จริงจริงสิบห้าห้าสิบห้าจังหวัดสิบหกสิบชิ้นครับ
สิบห้าจังหวัดหกสิบชิ้น
ประเภทหนึ่งหกสิบชิ้น
ประเภทเดียวนะคะคุณผู้ชมแล้วประกรณ์และลูกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคุยกับเพื่อนๆอีกสองคนยังไงบ้าง
ก็คู่แข่งก็เยอะครับก็เลยต้องมีการวางแผนกันในการ present นำเสนอว่าควรจะ
อืม
present ยังไงให้เขาเรียกว่าให้มันน่าสนใจให้
ให้มันหักกว่าคนอื่นให้มันโดดเด่นกว่าคนอื่น
ครับของเรานี่มีคุณภาพมากที่สุดแล้วของเรา เราคิดว่าเราต้องมีการวางแผนการทำการทำงานเป็นทีมทำเป็นทีมเวิร์คทำให้ดีที่สุด
อืมอืม ค่ะ
ครับเพราะเราต้องดึงข้อเด่นของเครื่องของเรามาเนี่ยครับ มาใช้อ่าเขาเรียก present หรือนำเสนอให้เขาเห็นจุดเด่นของเราเนี่ยครับหรือเป็นจุดขาย อ่า ได้มากที่สุดครับ
เห็นบอกว่าตอนไปประกวดระดับภาคกลางนี้ได้ถึงสองรางวัลเลยนะ
ครับ
ได้รางวัลสองอย่างอย่างก็คือชนะเลิศการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ระดับภาคกลางปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ได้รับรางวัลจากสำนักวิจัยแห่งชาติรางวัลชนะเลิศระดับดีเด่นอันนั้นคือรางวัลระดับภาคกลางวัฒนยูคิดว่าได้ได้อะไรจากการแข่งขันในระดับภาคบ้าง
อืม
ในในในความรู้สึกของหนูประสบการณ์ในห้องเรียนกับนอกห้องเรียนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกหนูมีโอกาสมากกว่าคนอื่นไปแข่งระดับภาคด้วยหนูคิดว่าหนูได้อะไรจากตรงนั้น
ก็คืออย่างน้อยได้วัดว่า งานที่ช่วยกันทำเนี่ยคือมันดีจริงๆคือมันแบบมันใช้งานได้แล้วมันเจ๋งกว่าโปรเจกต์ของเพื่อนๆที่ทำกันอยู่ใน
อืม
รุ่นเดียวกันนะครับ
พอได้รางวัลมาภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากครับ
ใช่
ภูมิใจใช่ไหมลูกถูกส่งไปในระดับอาชีวศึกษาเป็นตัวแทนของระดับอาชีวศึกษา
ครับ
ใช่ครับ
ไปแข่งในระดับนานาชาติแต่เขาให้ไปคนเดียว
ครับ ครับ
เราเป็นสิ่งประดิษฐ์คือเจ้าเครื่องนี้แหละเครื่องโทรแจ้งการทำงานเครื่องซักผ้าระบบ อาร์ อี I R F I D
RFID
ครับ
ครับ
ไปคนเดียว
ครับผม
ภูมิไปคนเดียวลูกกดดันไหมอาจารย์ไปด้วยไหม
ครับ อาจารย์ไปด้วย
อาจารย์คนไหนคะ
อาจารย์สุรศักดิ์
อาจารย์อาจารย์สุรศักดิ์ไปเป็น
ที่ปรึกษา
พี่เลี้ยงทีมที่ปรึกษาตอนนั้นไปคิดยังไงชนะ
พี่เลี้ยงครับ
โอ้
ไหมหรือว่าเตรียมยังไงบ้างภาษาเราได้ไหม
ก็
<laughs> ไต้หวันไต้หวัน ไปประเทศไต้หวัน
เอา ภาษาได้นิดหน่อยครับ
อืมกดดันไหมล่ะลูก
กดดันมาก
มีล่ามไหมบอกว่ามีล่าม
มีมีล่ามครับ
อืม
นี่ก็ตอนไปก็ตอนที่ได้ข่าวว่าจะได้ไปก็โหดีใจมากก็เลยมาปรับปรุงเครื่องให้ดีที่สุดเพราะว่าจะไปเตรียมแข่ง
ต้องเอาเครื่องไปด้วย
เอาเอาเครื่องไปด้วยครับ
เอาเครื่องที่วางอยู่ข้างหลังทุกชิ้นเลยเหรอ
เอ่อเอาตัวตู้ control ไปครับแล้วก็
เอาเฉพาะตู้ control ไปให้เขาเห็นระบบที่เราเขียน
ใช่ครับ
ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อาจารย์ไปด้วยตอนนั้นเตรียมยังไงคะอาจารย์
ก็ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นมานะครับพัฒนาเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็อย่างพวกเบอร์ชัวร์ก็ประจำทำภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
อ๋อนี่อาจารย์ก็จะทำเป็นภาษาอังกฤษไปด้วย
ทำเบอร์ชัวร์ ใช่ครับแล้วก็ภาษาจีนไต้หวันนะครับก็ทำไปด้วย
อืม อาร์ เอฟ ไอ ดี Washing Machine นี่ท่านผู้ชมมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไต้หวันตอนนั้นภูมิไปคิดว่าเราจะได้รางวัลไหมน้องภูมิ
ก็คิดว่าจะได้ครับเพราะว่าต่างต่างประเทศยังไม่มีใครทำ
ต่างประเทศยังไม่มีใครทำ
ครับผม
ตอนนั้นไปแข่งกี่ประเทศลูก
แข่งสิบห้าประเทศ
สิบห้าประเทศที่ไต้หวันนะ
ครับผม
นอกเหนือจากแข่งสิบห้า สิบห้าจังหวัดที่ภาคกลางหกสิบชิ้นไปเจอสิบห้าประเทศอีกตื่นเต้นไหม
ครับ โอ้โหตื่นเต้นมากครับ
แล้วเพื่อนอีกสองคนไม่ได้ไป
ไม่ได้
เสียใจไหมลูก
ก็ไม่ครับไม่เป็นไร
ไม่
ส่งกำลังใจให้น้องภูมิยังไงบ้าง
ก็
เอา
คุยกันตลอดนะครับ
โทรคุยคุยไลน์
คุยคุยไลน์
คุยไลน์กัน
คืออะไรครับ
ถามถามนิดนึงปกรณ์เอาปกรณ์ก่อนปกรณ์ให้กำลังใจภูมิยังไงบอกภูมิให้สู้ๆยังไงเพราะว่าจริงเราก็จะอยู่ในทีมเดียวกันแม้ว่าเราจะไม่ได้ไประดับนานาชาติแต่เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันออกมาประสบความสำเร็จปกรณ์ให้กำลังใจภูมิยังไงบอกภูมิยังไงลูก
ครับก็คือให้กำลังใจก็คือบอกว่าเป็นตัวแทนก็คือไปก็คือทำให้เต็มที่นะครับ
อ่า
เจออ่าเรียกว่าเจอคู่แข่งอะไรก็อย่าท้อนะครับ
อืม
ให้สู้เต็มที่เลยเราคือโอกาสเรามีครั้งเดียว
เนาะ
ครับผมเราไป
ในเมื่อมีโอกาสเราก็ต้องสู้
ครับผม
อืมแล้ววัฒนยูละลูก
คือต้องบอกก่อนว่าผมมาให้กำลังใจใครไม่เก่งหรอกคือไม่รู้ว่าจะ
เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเฉย
ใช่ครับคือแต่ว่าผมมั่นใจว่าคนเนี้ยเขาเก่งคือเพื่อนผมก็เก่งอยู่แล้วก็คือยังไงก็ต้องได้แน่นอนก็คือรอฟังข่าวจาก
ๆอืม อืม
Facebook อย่างเดียว
อืมพอ วันที่ไป คิดว่าเราจะชนะ มันก็มีเนาะคนทุกคนเวลาไปแข่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมอย่างน้อยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองพอเขาประกาศมา เครื่องเราจากวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีประเทศไทยแลนด์เป็นไงบ้างลูก
ครับ ตื่นเต้นมากครับเขาคือเขาเดินมาเป็นขบวนมาติดมามอบเหรียญเลยครับ
รอเขาจะให้ทุกคนประจำที่ใช่ไหมลูกแล้วพอประกาศก็คือประกาศเลยแล้วก็มีขบวนเดินมา
ครับ ขับไปขบวนเดินมาแล้วก็มามอบเหรียญมา เอาประกาศ
นอกเรียนที่บูธเลย
อันนี้คือรางวัลอันไหนที่หนูได้
ครับ ก็เป็นเหรียญทองครับ
นี่ใช่ไหมลูก
ครับผม
อ่าอันนี้คือรางวัลที่เราได้ นี่มันคือความภูมิใจอ่ะถือโชว์ท่านผู้ชมบอกอะไรกับรางวัลนี้สิ่งที่เราทำและสามารถสร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติ
ก็เป็นรางวัลที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนะครับรางวัลนี้ ก็คือต่างชาติก็ให้การยอมรับเลยให้เหรียญทองมาครับ
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมากครับ
สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
ครับ
สุดๆอาจารย์อยากจะบอกลูกศิษย์เหล่านี้อย่างไรให้กำลังใจเขาในการไปศึกษาต่ออย่างไรช่วงสุดท้ายของรายการอาจารย์พีรพงศ์ให้กำลังใจลูกศิษย์นิดนึงค่ะ
ครับทีนี้นะครับไอความสามารถที่เขามีเนี่ยนอกเหนือจากห้องเรียนเนี่ยเขาได้มีประสบการณ์ที่มีเหนือกว่าคนอื่นใช่ไหมครับได้สัมผัสการแข่งขันสัมผัสอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองทีนี้ผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่เขามีสามารถนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ ดีกว่าคนอื่น
แต่ ต้องขึ้นอยู่กับอะไรบ้างอาจารย์
นี้ขึ้นอยู่กับเนี่ยก็คือตัวเขาเองเนี่ยก็คือทุกด้านเนี่ยผมว่าดีหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับที่เหลือก็คือมีอยู่แค่โอกาสที่เขาจะได้รับ
อืม
ว่าจะดีแค่ไหน
อาจารย์สุรศักดิ์อะ
คือเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่น นะครับเอาเวลานอกเรียนหลังเรียนแล้วเนี่ยก็มานั่งทำสิ่งประดิษฐ์มามาฝึกซ้อมนะครับนะแต่สิ่งที่เขาได้คือความรู้ความรู้ในห้องเรียนบางทีมันยังไม่พอเขาจะไปเห็นเปิดโลกกว้างเขาจะได้ความรู้ข้างนอกค่อนข้างเยอะอันนี้คือของจริง
ค่ะ นะประสบการณ์นอกห้องเรียนคือประสบการณ์จริง
ครับคือ จริง แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนในอนาคตต้องไปไกลแน่ครับ
อืม
นะเพราะว่าเออแต่ละคนนี่เก่งๆเลยนะ
นี่คือความภูมิใจ ประกรณ์อยากจะบอกอะไรกับสิ่งเหล่านี้ความพยายามความตั้งใจและความมุ่งมั่นที่ทำให้เราประสบความสำเร็จลูกอยากจะบอกอะไรบ้าง
จะบอกคือวันนี้ที่ ผมได้มีวันนี้ที่ว่าประสบความสำเร็จวันนี้คือที่ทำไป ทั้งหมดนี้คือเป็นประสบการณ์ของชีวิตที่ว่า เราเกิดมาสักครั้งได้ทำในสิ่งที่เราทำแบบตั้งใจ แล้วผลที่ได้ออกมาคือ ได้ คือประสบความสำเร็จ ได้เรียกว่าได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วทำให้เรียกว่ามีกำลังใจในการที่ไปทำอย่างอื่นมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ แล้วก็จะมีการเรียนรู้เรียกว่าไม่สิ้นสุด
อืมเรียนรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก
ครับ
ว่าท่านยูเหมือนกันไหมหรือต่างกันยังไงกับสิ่งที่เราเรียนแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้
คล้ายๆกันครับแต่คือในแนวความคิดผมเนี่ยคือในอนาคตอะในการทำงานของเราถ้าสมมติว่าเราเกิดตกงานหรือเราเกิดไม่มีงานทำเงี้ยเรายังเอาวิชาความรู้พวกเนี้ยไปใช้หากินต่อได้ คือเราอาจจะประดิษฐ์เครื่องใหม่มาทำขายคือเป็นอาชีพของตัวเองได้ครับในอนาคต
อืม นี่สุดท้ายคุณครับทำรงศิลป์
ครับ ก็ ก็ภูมิใจครับก็ ที่ ไม่เสียแรงเปล่าที่ตั้งใจเออคืออดหลับอดนอนเพื่อทำสิ่งประดิษฐ์ได้ ก็คือว่าคุ้มครับสำหรับการเหนื่อยครั้งนี้
ภูมิใจด้วย
ภูมิใจ
วันนี้เรายกให้เจ้าเครื่องด้านหลังเราเป็นสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ด้วยภายใต้ฝีมือของน้องๆแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีกับเครื่องโทรแจ้งการทำงานเครื่องซักผ้าระบบ RFID วันนี้ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศดีๆเราทั้งหกท่านต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะติดตามกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันที่มีแต่เราไม่มีใคร จะอยากรู้มันดียังไงไม่ต้องเขินแค่หลับตาเธอจะ